มีพี่ๆหลายคนทักเข้ามาให้แนะนำอาหารที่อีไข่ขาวกินเยอะมาก เพราะว่าอีไข่ขาวขนสวยขนฟูขนนุ่มนิ่มแล้วก็ตัวใหญ่มาก หลักๆก็คือมันจะกินอาหารเม็ดนั่นแหละทุกคนเป็นของไอคอนิกตัวนี้ที่แม่ซื้อมาให้มันเป็นกระสอบเลยนะเว้ยเฮ้ยนี่มันทำจากเนื้อปลาทะเลแล้วก็เนื้อแกะนะทุกคนควบคุมปริมาณโซเดียมด้วยแล้วก็มีสารอาหารตามมาตรฐานของอเมริกาไข่ขาวคือกินเยอะมากแต่ก็ยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะทุกคนมึงดูกล้ามมันเป็นมัดๆกระสอบนี้มัน15กิโลนะแต่ว่าในกระสอบเนี่ยมันก็จะมีแยกเป็นถุงเล็กๆถุงละ1กิโลให้ใครอยากลองก็ซื้อแบบถุงละ1กิโลมาลองก่อนก็ได้แปะลิงก์ไว้ให้หน้าโปรไฟล์แล้วนี่มึงนะกินมากแล้วเม็ดมันก็ไม่ใหญ่มากด้วยนะเริ่มบอกว่าตัวนี้มีโอเมก้า3จากน้ำมันปลาแซลมอนช่วยบำรุงขนแล้วก็ลดปัญหาขนร่วงด้วยไข่ขาวคือชอบกินมากปกติซัดแต่อาหารเปียกอย่างเดียวไม่ยอมกินอาหารเม็ดเลยเนี่ยกินอิ่มกินเสร็จก็นอนหลับสบายกูเลยอยากเกิดเป็นมึงจริงๆอีไข่ขาวแล้วรู้สึกว่ากลิ่นมันเบาลงด้วยนะดีนะเว้ยเฮ้ยทำไปเล่นไปทำไมรู้จักเนี่ยต้องไปลองเลยทาส
ตัว อี เลย อยู่ อี เนี่ย เออ